เล่นเกมเดียวกันที่ชอบเล่นแนวเดียวกันนะคะ กลุ่มของเจ้นี่คึกคักตลอดทั้งคืนเลยนะท่านผู้ชมเบื้องหน้าสล็อตจังหวะนี้ท่านผู้ชมโอ้โหวายออกมา3ตัววัดซานท่านผู้ชม โอ้โห ท่านผู้ชมเงินรางวัลก่อนโตมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ กราบสวัสดีงามๆเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เป็นจังไดคะสูตรบ้านจ่องเวคือบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สดๆให้เจจักบาทนะคะเอ้ยจังสั่นละจังสั่นละมาอยู่น้ำกันเฮา มื้อนี้ค่ะสิพามาซื้อฟรีสปินเนาะค่ะเนาะกับเกม ของค่าย PG เนาะค่ะเนาะ ก่อนที่เฮาสิไปซื้อฟรีสปินเนาะค่ะเจก็สิพามาเบิง bet นะคะเนาะลายที่8บาทนะคะแล้วก็กด auto spin สัก10ครั้งก่อนเด้อก่อนที่เราจะไปซื้ออันนี้ก็เป็นหลักสูตรของเจเนาะค่ะ โอ้กินอิ่มหลายเนาะตำคุงเอียออกปากพ่อแม่พี่น้อง <laughs> จัดกันเฮาจัดกันเฮา10ไม้ค่ะวอร์มแค่10ไม้เนาะค่ะเนาะแล้วหลังจากนั้นเฮาก็สิซื้อค่ะ มูลค่า600บาท เน้นๆบอกเลยว่าคลิปนี้เน้นๆ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คือเก่านะคะเนาะ จังหวะนี้ค่ะเขาสิมาทำการบวงสรวงก่อนเนาะบวงสรวงจากกรอบเงินให้เป็นกรอบทองยังสี่พ่อแม่พี่น้องค่ะจังหวะนี้บักม่วงว่าจังไดบักม่วงโอ้โหทำส้ม ไว้3โตวาซานวาซานโอ้โหเพิ่งได้คูณ4เพิ่งได้คูณ5พ่อแม่พี่น้อง จัดกันมาค่ะรางวัลก้อนโตออกมาแล้วเป็นจังไดเฮาเป็นจังไดเฮา283บาทเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูเดือดตั้งแต่ต้นเกมนะคะเนาะเอาจัดกันต่อเฮายังเหลืออีก11ไม้นะคะเนาะให้เฮาลุ้น เบิงค่ะพ่อแม่พี่น้อง หลักสูตรของอีเจ บ่มีให้เบิงหม่องใดค่ะมีแต่หม่องนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะหม่องอื่นบ่มี บวกมาอีก172บาท สวยงาม สวยงามมีล้อเล่นสวยงาม จัดกันต่อค่ะ7ไม้กับคูณ7อยู่เด้อตอนนี้คูณ8ค่ะ จัดไปคูณ9ค่ะอุ้ยจังหวะนี้ผักกาดออกมาแปลงร่างเป็นวายติดบกม่วงมาจังหวะนี้วายออกมา2โตว่าจังไดค่ะไม่นี่299ค่ะ299บวกมา28บาทโอ้โหพ่อแม่พี่น้องค่ะ ดูเดือดอีหลีค่ะเกมนี้เนาะ เฮ้ยดิสันเพิ่งสิเคยมาซื้อฟรีสปินเนาะค่ะเนาะ เพลงใดเจอหลักสูตรของอีเจไป อยู่จังพังบอกเลยว่าอยู่จังพัง <laughs> บ่หนีไปสายค่ะมื้อนี้ อยู่กับเกมอะไรวะเนี่ยเกมอย่างวะ Thai River Wonders นะคะท่านผู้ชมค่ะหรือตลาดน้ำนะคะ หรือเรียกกันตลาดอัมพวาป่ะนะ <laughs> ตลาดอัมพวาไปซื้อผักผ้าบ่มึง มาเงินรางวัลรวมค่ะรอบนี้ที่ซื้อไปนะคะ บวกมา 1,000 กับอีก386บาทค่ะพ่อแม่น้องค่ะ สวดๆเอ้ยจังหวะนี้สวดๆบอกเลยล่ะ <laughs> อ่ะ step ต่อไปนะคะให้กด auto สัก30ไม้นะคะเดี๋ยวเราจะลองเซิง หน้าสล็อตกันดูนะคะท่านผู้ชมค่ะ ลองดูว่า30ไม้นี้ เขาจะมีรางวัล กระปิดกระปอยให้เราหรือเปล่านะ เพราะว่ามันจะเป็นเหตุผลทำให้เราเลือกที่จะซื้อลายนี้ต่อไปหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของเจ้นะมาแชร์กันตรงนี้เลยแล้วกัน <laughs> โอ้ยบุกม่วงมามาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ scatter ออกมา scatter ไปใส่ บวกมา1 บาทค่ะไม่นี่ นี่เป็นยังไงค่ะ4 บาทพ่อแม่พี่น้อง จัดกันมาบักนาวแตกมา4 บาท โอ้ย10ออกมาหลายแท้ออกมาหลายแท้อีพออุ้ย combo ที่2อุ้ย combo ที่3ท่านผู้ชม อุ้ย combo ที่4ท่านผู้ชม เฮ้ย4 combo ค่ะ4 combo แต่บวกมาหน่อยมากแม่มัน <laughs> ขออนุญาตนะคะขออนุญาตดาบหยาบคาย <laughs> อุ้ยติดวายมา3ตัวอุ้ยได้วายมาอุ้ยท่านผู้ชม วายเป็นไงแท้แผ่นไงคัก49 บาท <coughs> บอกคือท่านผู้ชม ขออนุญาตซื้อที่600 บาทเหมือนเดิมอูนะคะ <laughs> 600 บาทอูเหมือนเดิม แม่มึงบอกได้จังไดไปเฮา12ไม้ให้เฮารุ่นคือเก่าเนาะก่อนอื่นกับบวงสรวงก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะแปลงร่างสัญลักษณ์ที่เห็นอยู่นะคะให้มันเป็นกรอบสีทองเนาะ จังหวะนี้ ผ่านไปแล้วครับท่านผู้ชมค่ะเพิ่งได้10ออกมาจังหวะนี้บอกม่วงบอมาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ โอ้ยอยากกินกุ้งเผาเด้วสั้น <laughs> กินบักนาวก่อนมึง14 บาทเอ้ยเป็นจังไดบอกส้มโผกับมาวาซาน วาซาน <laughs> บวกมาหลายนะคะเนาะ รอบนี้ สีบ่คือใช่ปะ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง12 บาท โอ้โหดูข้างบนแถบข้างบนบ่ได้นะครับเมื่อกี้บ่ได้พลาด ท่านผู้ชม เอกับบ่ได้อ้าวติดบักนาวมาบักนาวกลายเป็นว่ายครับจังหวะนี้ ว่ายเหลือ1ตัวว่าจังไหนโอ้ บ่ได้ บวกมา100กับอีก1 บาทครับพ่อแม่น้องคะ โอ้โหซื้อ600นะคะท่านผู้ชมได้มา170 บาท โอ้ย เจ๊อยากสิเป็นลม ไปเฮาไปซื้อต่อนะคะเนาะ bet มูลค่า10 บาทนะคะให้เราขยับ bet มาอีก1 stop นะคะท่านผู้ชมขาแล้วหลังจากนั้นกดซื้อไปเลยกดซื้อไปโลดเสื้อเจ้เนี่ยไม่ต้องไปย่านนะคะเสียก็เสียได้ก็แห่งดีใจ <laughs> เงินผู้บ่าวเนาะว่าเป็นเงินเจ ผู้บ่าวว่าเจเล่นให้ผมแน่วะนะ เอามาติหรอเจบย่านเด้พนม จากกันต่อค่ะว่าแม่พี่น้องค่ะ คูณ3จังหวะนี้150 บาทว่าจังไหนคะวายออกมา สิแตกหยางออกมาอยู่ซื่อๆเนาะไปเห็นอย่างเลยแม่มึงเนี่ย ไปห้าเหลือ4ไม้สุดท้าย ติดเจมาคือว่าหน่อยแท้ท่านผู้ชม ว่าให้4 บาทพะนะ <laughs> จ่ายมาหน่อยโพดเนาะจังหวะนี้ เอาติด10มาอีกเทียพ่อแม่พี่น้องค่ะติดไว้จังหวะนี้ไว้ทำงานค่ะไว้ทำงานออกมาอีกหนึ่งต่อวาซานไว้ติดกัน2ต่อวาซานเดิมซ่อม216 บาทเฮ้ย combo ที่3 combo ที่4ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อย644 บาทค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ โอ้ยกูปวดหัวน้ำเกมนี่พายเรือแมงเบิดเกมเอาไปเฮาไปต่อติดไว้กูบยานเด้เจบยานเด้จังหวะนี้ เอาวาสั้น โอ้ยพ่อแม่พี่น้องค่ะบวกมา985 บาทสวดๆอีกแค่เทียได้ไหมจัง <laughs> สวดๆอีกเทียเราซื้ออีกแค่เทียได้ไหมจังพ่อแม่พี่น้องค่ะ สังเกตนะคะเวลาที่เจเล่นนะเจสีชอบซื้อย้ำในไลน์นั้นๆนะคะนะซื้อย้ำในไลน์นั้นๆนะคะอย่างน้อยนะคะ2 ครั้งนะคะดูว่าผลกำไรของเราบวกหรือลบนะคะถ้าลบให้เราลด stop ไปเดิมพันอีก1 step นะคะแต่ถ้าบวกนะคะให้เราเพิ่มไปเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปไล่เอารางวัลอยู่ข้างหน้าค่ะพ่อแม่น้องค่ะ32 บาทจังหวะนี้ ไหวว่าจังไดไอ้บ่มาจามแม่นี่ ไปเฮาไปเฮา5 บาทก็เอาวะ5 บาทก็เอาวะ จังไดคะติดเอว่าจังหวะนี้36 บาท สวยงามอีล้อเล่นสวยงามอีล้อเล่นผักกาดว่าจังไหนสีเขียวนี่126 บาทต่อมาอีก80 บาท ว่าจังไหนคะบักม่วงว่าจังไหนบักม่วงมาบอบักม่วงมาบอรุ่นบักม่วงนะคะเนาะอ้าวบักม่วงมาอีหลีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ 550 บาทว่าสั้นอุ้ย อุ้ยมาต่อเนื่อง มาต่อเนื่องค่ะทับซ้อมค่ะเงินรางวัลก้อนต่อ ไหลไปแล้วค่ะ ไหลไปแล้วเงินรางวัลเมกาวินไหลไปอีกน้องไหลไปอีกอีด่าไหลไปอีกบางทีไอ้ จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ ขึ้นหลักพันค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ1,325 บาทเอ้ย เฮ้ยเหลืออีกเก้าไม้พุ่นเด้นี่เฮ้ยจังหวะนี้ท่านผู้ชม จับตาเบิ้งให้ดี จับตาเด้ออย่าไปจับยาย เดี๋ยวย้ายไปสีหายให้ เบิ้งค่ะพ่อแม่น้องค่ะติดเคมาจังหวะนี้ว่าจังไหนบ่ได้ต่อบ่เป็นหยังเนาะ64 บาทค่ะพ่อแม่น้องค่ะโตคูณของเฮานะคะสำหรับเกมนี้เจว่ามันดีบองหนึ่งนะคะมันจะอยู่กับเฮาตลอดนะคะเนาะเบิ้ง คูณไป18แล้วค่ะตอนนี้ เอาเงียบว่าสั้น อ้าวเงียบว่าสั้น เอา เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องค่ะ36 บาทไม่สุดท้าย พ่อปอบประร่มจิตใจ เน้นๆค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ1,700 กับอีก21 บาทค่ะในการซื้อรอบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะมูลค่าการซื้อก็ประมาณ700กว่าบาทนะคะท่านผู้ชม สวดๆบอกเลยว่าสวดๆเนาะค่ะเนาะ จังหวะนี้นะคะเนาะผู้ใด อยากสมัครอยากซื้อคือกันกับเจเนาะค่ะเนาะลิงก์อยู่ข้างล่างสมัครง่ายๆค่ะ4ขั้นตอนลิงก์อยู่ข้างล่างเด้อแอบกระซิบแอบกระซิบ จากกันต่อเฮา ขออนุญาตนะคะท่านผู้ชมค่ะขออนุญาตลด bet ลงมานะคะเนาะมาพาไปซื้อที่มูลค่า9บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวหลังจาก9บาทแล้วอีเจจะทำปฏิหารทำตีลังกาโซแล้วกัน <laughs> ล่อเล่นคนยังตีลังกาได้ว่าสั้น กี่ออกกับตัว ท่านผู้ชมติดเจบ้าจังหวะนี้ โอ้โหท่านผู้ชม ไม่นี่คือเป็นตะเกียเกียแท้ ฮะ เด็กกินเกียร์มาแต่ไก่เลยพอเป็นพี่น้องค่ะปกติกันไม่แรกมันเขามันกับสิเข่าเลยเด้อจังหวะนี้ไหวว่าจังไหนคะอ้าวไหวทำงานไหวทำงานเหลือ2ครั้งเหลือ2ครั้งค่ะเอ้าไหวออกมาอีกตัวหนึ่งก็พ่อแม่พี่น้องค่ะบวกมาเน้นๆ126 บาทบวกมาอีกเท่นึง200ค่ะ จัดกันต่อจังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโตพอออกมาพร้อม มะม่วงนะคะสีเหลืองๆ <laughs> โอ้อยากกินมะม่วงเด้บอกอะไรก็ได้ ไปค่ะ14 บาท เอาซะเสือ64 บาทค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะไม่เมื่อกี้ มับเข้าให้พ่อแม่พี่น้องค่ะ9 บาท สวยงามมีล้อเล่นสวยงามมีล้อเล่น ออกแบบนี้ไม่ต้องออก ออกมาหน่อยพ่อแม่พี่น้องค่ะซื้อ600ได้400 กู <laughs> เหลือตัวซาเจ้าของเด้ เอาไปกันต่อเดี๋ยวเจสิพามาขยับ bet เนาะคะเนาะโดยที่เฮาสิขยับไปอีกหนึ่ง stop นะคะท่านผู้ชมขามันก็จะเป็นลายที่10 บาทว่าสั้น นะแล้วเราก็จะไปซื้อที่มูลค่า750 บาทนะท่านผู้ชมขาพอมาแล้วก็ไปเลยนี่อีกจักหนึ่งครั้งเนาะคะเนาะซื้ออีกจักหนึ่งเทียไปเฮา ไปบ่ต้องย่านก็ยังเจบ่เคยย่านอยู่แล้วเฮ้ย11กับมาโลดจังหวะนี้ค่ะท่านผู้ชม750 บาทค่ะรอบนี้ <coughs> ได้มา12ใหม่คือเก่าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง แต่ว่าเฮาสิไปลุ้นในเงินรางวัลเนาะค่ะเนาะ ว่าเงินรางวัลสิมีเปลี่ยนแปลงบ่เท่านั้นล่ะ คือเก่าค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ บวงสรวงเสร็จแล้วจังหวะนี้ติดไหวมา3โตสั้น โอ้โหดอกแรกเอาเรื่องทำซ้อมจังหวะนี้ติดกุ้งเผามากุ้งเผาแล้วว่าจังไหนคะไว้ โอ้ยติดไว้คอมโบที่3ค่ะ ไป กันต่อไปได้ค่ะได้ซ้ำนี่บวก90 บาท บวก90โอ้ยท่านผู้ชม เห็นกรอบบกม่วงบ่บางเนื้อ กรอบบกม่วงนี่สีทองเลยเด้ สีทองมันงามเลยเด้ท่านผู้ชมค่ะ อ้าว อ้าวท่านผู้ชม อ้าว อ้าวเงียบมิด เงียบกริบท่านผู้ชม เรียบร้อย เรียบร้อยท่านผู้ชมค่ะ โอ้โห เป็นที่น่าเสียใจนะคะ700กว่าบาทเราได้มา158 บาทครับพ่อพี่น้องค่ะอีเจอยากตาย ขอขยับเบ็ดไล่สุดท้ายแล้ว ได้ก็ได้บ่ได้ก็เสียสำนักละเฮา เบ็ดมูลค่า20 บาทนะครับท่านผู้ชมขาซื้อไปเลยจังหวะนี้ 1,500 บาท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 12ไม้ค่ะ12ไม้เฮาสิได้รางวัลเท่าไหร่เนาะ โอ้โหบอกเลยว่าคลิปนี้เจ้พาซื้อยาวๆนะคะท่านผู้ชมค่ะก็อย่าลืมนะคะเจ้มีกลุ่มด้วยนะใครที่อยากเข้ากลุ่มนะมาพูดคุยกับเจ้นะคะมาพูดคุยกับเพื่อนๆที่เล่นเกมเดียวกันที่ชอบเล่นแนวเดียวกันนะคะ กลุ่มของเจ้นี่คึกคักตลอดทั้งคืนเลยนะท่านผู้ชมเบื้องหน้าสล็อตจังหวะนี้ท่านผู้ชมโอ้โหวายออกมา3ตัววัดซานท่านผู้ชม โอ้โห ท่านผู้ชมเงินรางวัลก่อนโตมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วจังหวะนี้สดๆค่ะท่านผู้ชมหลักพันพุ่นแล้วหลักพันพุ่นแล้วจังหวะนี้ รางวัลระดับซูเปอร์ค่ะ 1,000 กับอีก500กับอีก11 บาทสวดสวด ให้แม่จะบาทแด <laughs> โอ้ยเล่นแข็งเนาะมื้อนี้เล่นแข็ง มือขึ้นใส่เล่นหลายพะนะเพิ่นว่า อ้าวทับซ้อม36 บาทว่าสั้น สี่ไม่สุดท้าย สี่ไม่สุดท้ายทั้งซ้อน สวยงามบอ สวยงามบอจังหวะนี้ติดวายมางามๆค่ะ วายต่อเนื่องไปอีกค่ะท่านผู้ชม เรียบร้อยแม่สอนค่ะเรียบร้อยแม่สอนจังหวะนี้เงินรางวัลเมกาวินค่ะ เน้นๆบอกเลยว่าเน้นๆ 1,000 กับอีก129 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ คือบอตอบเจมาแน่คือบอเกมนี่ เจของต้องเคยเล่นเนาะ งูงูป่าป่าอยู่ เบิงค่ะท่านผู้ชม ติดไว้ออกมาสวยงามรุ่นตะไว้เป็นแล้วจังหวะนี้ โอ้ยยังติดแขวอ่ะ ท่านผู้ชมขาเล่นเกมไปขออภัยนะคะเด้อ อย่างบุติดแขว เรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม เงินรางวัลรวมค่ะโอ้โห บ่แมนเบาๆบ่แมนธรรมดาบ่แมนขี้ๆค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเกมนี้ เบิ่งแต่ภายนอกบ่ได้เด้เนี่ย ทุน 1,000 บาทค่ะบวกมา 2,000 นะคะตอนนี้ยอดรวมของเรา 3,000 บาทเน้นๆ เป็นยังไงคะพ่อแม่พี่น้องคะบวกมาอีกเศษ100กว่าบาทเนาะ อ่ะส่วนนี้ก็ลองไปซื้อนะคะเนาะลองไปซื้อลองไปใส่เบิ่งกับเว็บที่เจเล่นอยู่นะคะ PG List 999 นะคะลิงก์อยู่ข้างล่างใครที่สนใจสมัครนะคะเล่นเว็บเดียวกันกับเจและเล่นที่เดียวกันนะคะเล่นเบ็ดเดียวกันสูตรเดียวกันเงินรางวัลจะไปไหนคะท่านผู้ชมขามันต้องมาแน่นอน ก็อย่าลืมนะคะเด้ออ่ะมื้อนี้เจคนสวยขอตัวลาไปก่อนสวัสดี FC ที่น่ารักกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ